สวัสดีครับพี่น้อง พอกันอีกที่เก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ หลังจากถ่ายลูกกบแล้วมาหลังจากถ่ายแม่พันธุ์กบแล้วเบิ่งมาเบิ่งลูกกบเบิ่งลูกออด ลูกปลาช่อนนะพี่น้องมาเบิ่งปลาคอน้อย เห็นบ่ครับอยู่มุม ผมเอาขึ้นมาแต่มือวันที่ห้าพี่น้องตักขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับอยู่ในบ่อนะครับ คันเอาไว้ในบ่อนี่บ่ได้นะครับ ปลาเขาจะกินหมดปลาหลาย ปลาคอนี่เต็มอยู่ในบ่อนี่เขาจะกินเขาจะกินถือกินหมดนะครับ ผมได้ตักขึ้นมาอนุบาลไว้ข้างบนนะครับ นี่ที่แรกเขาเอามาลงมือที่แรกเนี่ยเขาบ่อยู่จังสี่ได้พี่น้อง เขาจะเป็นหมูแตกวุ่นวุ่นอยู่แลนอ้อมไปอ้อมมาอยู่ นะครับ ประมาณพันห้าร้อยตัวนะครับที่แรกเอามาหาประมาณพันหนึ่ง มูรุดมาอีกลูกไส้บอกด็อกเตอร์นะครับ ลูกไส้ เลยมาตักอีกได้อีกห้าร้อยตัวนะครับนับโดยประมาณได้พี่น้อง เห็นไหมครับ เอาอาหารลูกกบเออหูลูกหวกให้กินพี่น้องว่าถ้ากินเป็นอยู่ เฮ็ดจังไดพี่น้องเลี้ยงปลาคอนี่เฮ็ดจังไดความซอยคอมเมนต์นี่พี่น้องเฮ็ดจังไดนี่ นี่ผมมาพักบุ้งมาใส่เลย นะครับ นี่ บางตัวก็ขึ้นลอยขึ้นมาข้างบนนะพี่น้องบางตัวก็อยู่ข้างล่าง แต่ส่วนมากอยู่แต่ข้างล่างนี่พี่น้อง บ่อยู่ข้างบน นี่ เห็นไหมครับอยู่ข้างล่างนี่นะครับที่เห็นนี่ ก็อยู่ซื่อนะครับอยู่นิ่งๆนะครับ นี่แต่ว่าตัวข้างบางตัวเขาขึ้นมาข้างบนก็มีว่า นี่ตัวขึ้นมาข้างบนเห็นมันขึ้นมาหายใจ นี่คือจังไปคือจังหวกเนี่ย นี่ขึ้นมาบนนี่ตัวนี้เห็นป่ะพี่น้อง น้ำมันอยู่ข้างล่างนี่ เห็นบ่ครับ เอาผักบุ้งใส่เขา ยามเว้นบ่ได้เด้ยามเว้นเขาแล่นหนีเด้นี่เขาเห็นผม แต่ว่ายามคืนแค่นี้ ยามคืนเขาบ่ค่อยแล่นนะครับ เขาบ่รู้จัก เขามาวนอยู่มุมนี่พี่น้อง เขามาวิ่งมานะครับ เดี๋ยวเห็นชัดเจนบ่พี่น้อง ผมไม่ต้องไปไกลๆนะครับ บ่ได้ใส่ไม้นะครับ <laughs> บ่ได้ไม้มานำ ซึ่งบ่ถนัดนำแต่ว่าเวลาถ่ายไปถ่ายมาไม่หลุดโอ้โหเรียง ไปลงคลิปไปเขามีเสียงนะครับ ก็แล้วถนัดแบบนี้นำแบบนี้เถอะ นะครับ ผลหมู่หนึ่ง ก็ยังลงเรียงอยู่พี่น้อง เอาอาหารปลาดุกเอาอาหาร หวกกินพี่น้อง นี่ น่ากินเป็นแต่ผมโทรหา เฮียอยู่ทางพูน ที่ทางไอ้เพชรบูรณ์อำเภอลมสักเราก็เลี้ยงคือกันวะนะ เลี้ยงบักหลายเลยแต่ว่าเลี้ยงน้อยๆกันนะว่า มันกินกันบ่แล้วว่าผมก็สงสัยอยู่นะครับ นี่ ถ้าตักมาไว้จากธรรมชาติด้วยกันนะพี่น้องมันเลี้ยงกันได้โทษปรึกษาเรานะครับ แต่ว่าก่อนของเราเรากินกินเนี้ยได้ดีเลยพี่น้อง เอาอาหารก่อนเห็นแล้วว่ากินดีดีของผมบ่กินนะ สงสัยเขาบ่เคยกินเขาได้กินบ่เป็นอะไรบ่ แต่ว่าผมก็แก้ปัญหาโดยการสูบน้ำ น้ำอยู่ข้างล่างมานะครับน้ำอยู่ในบ่อข้างล่างมาให้เขา เพราะว่าในบ่อน้ำบ่อข้างล่างสิมีอาหารโดยธรรมชาติติดขึ้นมานำนะครับไม่ให้เขากินนะครับมันกินอยู่ติพี่น้อง เพราะงั้น เรื่องจบกับมัน เบิ่งกันน่ะกินบ่พี่น้อง ผมว่าสังเกตเขาหลายมื้อเดี๋ยวผมก็เห็นเขากิน กันตัวนึงกินเป็นตัวนึงกินเป็นเด้บัดนี้สบายกันกินเป็นน่ะสบายเลยพี่น้อง ผมว่า เนี่ย บ่มันเหม็นไปเลยสิ บ่มันเป็นน่ะสิพี่น้องขึ้นมาหลายเลย ต้องขึ้นมาสวบแน่ล่ะ นะครับ แล้วผมว่าเขาสิดูดกินอาหารในข้างล่างผมว่า หมู่ที่มันหมู่ที่ไอ้ หมู่ที่มันเปื่อยแล้วนะผมว่าเขาสิดูดกินหมู่นี้มันเปื่อยเขาควรกินให้ได้บ่ คือเขาสวบกินกับเลยบ่ผมบ่ฮู้ เพราะเห็นเขากินอย่างเงี้ยจักเที่ยอยู่คอ ผมเที่ยวมาสังเกตการณ์นิดหนึ่งพี่น้อง ถ้าเห็นตัวแต่นึงกินได้แต่แสดงว่าตัวอื่นก็กินได้คือกันนะพี่น้อง หลักเกณฑ์ของผมนะครับ หลักการของผม ตัวนี้กินได้ตัวอื่นก็ต้องกินได้นะครับตัวนี้กินไม่ได้ตัวอื่นก็ต้องกินไม่ได้คือกันนะครับ นี่ ตัวเยอะข้างล่างนี่มีนักกินดอกผมว่าก็พวกนี้แหละอาหารมื้อนี้แหละมัน มันหนีลงไปมันเปื่อยนะครับมันก็สิลอยลงข้างล่างมันก็นี่ก็ เปื่อยออกก็สิกับกับกับนั่นคือผมว่าให้ห้อยเขา อยู่ข้างล่างผมว่าเขาดูดกินอาหารผมว่า อยู่ด้านล่างเห็นบ่พี่น้อง หมู่นี่เห็นบ่ เขาดูดกินอาหารนี่ผมว่านี่ ตรงทั้งที่พี่น้อง พี่ก็มีครับ เนี่ย อาหารก็มีเลยพี่น้องให้น้อยๆบ่ให้หลาย นะครับ ลองลงลงเรียงลงเรียงไปพุ่นพี่น้อง เข้าท่าอยู่เอาเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวหมูต้นหมูมีท้ายไหมเบิ่งไหมพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ